สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมคลิปจากช่องฟ้าสางที่สังขะเรดิโออยู่ในขณะนี้ค่ะ ภาพบรรยากาศความสวยงามความอ่อนช้อยความพร้อมเพรียงของนางรำของเราปีนี้ สวยงามมากๆค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ นางรำของเรามีมากกว่า 10,000 ชีวิตนะคะทุกคนนะคะ ปีนี้นะคะเราจัดขึ้นตรงกับวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 เป็นครั้งที่ 13 นะคะสำหรับการจัดงานนี้นะคะ ครบรอบ 261 ปี ชาวอำเภอสังขะพร้อมใจพร้อมเพรียง และเต็มใจมารำถวายท่านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวพร้อมทั้งเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองของเราชาวอำเภอสังขะด้วยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปส่งท้ายการรำนะคะ เพราะว่าเข้าสู่ช่วงเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ ไปละนะคะ ทุกคนเราไปรับชมความสวยงามของนางรำของเราเลยดีกว่า เชิญติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้ถ้ามาดูที่งานไม่ได้ก็ดูไลฟ์สดไปก่อนนะคะทุกคนนะคะ ตอนนี้ที่อำเภอสังขะเรากำลังมีงานนะคะ เป็นงานบวงสรวง พระยา งานพระยาเชียงคำนะคะ สวัสดีพี่ศรีสังวานสวัสดีพี่เทพพี่ทักษ์แล้วก็สวัสดีพี่สุพรรณวิไลนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ลำไพรด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการให้กำลังใจนางรำทุกคนทุกท่านนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคนสวยงามอ่อนช้อยมากเลยใช่ไหมคะเนาะนะคะนั่นที่ปีหนนะคะทุกคนนะคะ ก็พิธีรำบวงสรวงท่านพระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องฟ้าสางที่สังขะเรดิโอและฟ้าสางที่สังขะแฟนเพจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ